10 อันดับตัวละครสาวหน้าอกเล็กที่มีคนชื่นชอบมากที่สุด ตัวละครสาวหน้าอกเล็กเป็นอีกหนึ่งคาแรคเตอร์ที่ได้รับความนิยมไม่น้อยไปกว่าสาวหุ่นสะบึม เพราะเสน่ห์ของพวกเธอมักจะอยู่ที่ความน่ารัก สดใส หรือบางทีก็มีความซึน ความดุที่ทำให้แฟนๆหลงรักกันหัวปักหัวปำ แถมยังมักถูกจดจำได้ง่าย ในฐานะตัวละครที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และกลายเป็นที่พูดถึงในหมู่แฟนอนิเมะมาโดยตลอด งั้นเราไปดูกันเลยว่าจะมีใครบ้าง อ้างอิงจากเว็บ ranking.net อันดับที่ 10 ซากุระ ฮารุโนะ จากเรื่องนารูโตะ นินจาจอมคาถา อันดับที่ 9 เซระ มัตสึมิ จากเรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนัน อันดับที่ 8 ยูกิโนชิตะ ยูกิโนะ จากเรื่องกะแล้ว ชีวิตรักวัยรุ่นของผม มันต้องไม่สดใสเลยสักนิด อันดับที่ 7 อาซึสะ นากาโนะ จากเรื่อง K-ON อันดับที่ 6 โกลเด้น ดาร์กเน็ต จากเรื่อง To Love Ru อันดับที่ 5 ทากากิซัง จากเรื่องแกล้งนักรักนะรู้ยัง อันดับที่ 4 ยาซาวะ นิโกะ จากเรื่อง Love Live อันดับที่ 3 คางูระ จากเรื่องกินทามะ อันดับที่ 2 คางูยะ ชิโนมิยะ จากเรื่องสารภาพรักกับคุณคางูยะซะดีๆ และอันดับ 1 มิสกะ มิโคโตะ จากเรื่อง Index คัมภีร์คาถาต้องห้าม แล้วเพื่อนๆล่ะ ชอบใครมากที่สุด คอมเมนต์มาเลย